มาแล้วครับผมสวัสดีตอน เที่ยงคืน เฮ้ย 5 ทุ่ม 57 นาทีครับ ก็เหลืออีก3 นาทีจะเที่ยงคืนนะครับ เราเพิ่งออกมาจาก ในสถานีรถไฟนะเมื่อคืนโอ้น้ำลึกมากครับตอนนี้เรือลุงเด่นก็เอาขึ้นรถมาละเดี๋ยวเราจะไปหาที่พักกันครับตอนนี้เที่ยงคืนเราจะไม่มีที่นอนกันนะครับดูบรรยากาศข้างหน้าก่อนน้ำมาเยอะมากนะครับตอนนี้น้ำขึ้นกว่าเดิม เป็นแบบเป็นคืบครับนะเมื่อเช้าตอนเข้ามาตรงนี้ ยังแห้งอยู่นะครับตอนนี้คือ น้ำมาเต็มแล้วดูก่อน นี่ น้ำขึ้นมาเต็มนะครับนี่ดูไหลเข้าบ้านคนอย่างนี้เลยนะ ตอนนี้หลังรถลุงเด่นนี่เลย คนก็อยู่ข้างหลังกันที่เขาก็ขออาศัยออกไปด้วยคนนะครับ เชียงใหม่หนักจริง ท่วม เป็นวงกว้างครับเป็นวงกว้างใหญ่มากนะครับคือ ผมยังติดใจผมอยู่เลยอ่ะซอย7ซอย8ที่ผมผ่านมาเนี่ยวัดเมงกายอะไรนะ วัดหนองกายมั้ง คือเขาไม่ได้กินข้าวกันครับแล้วยังมีคนมีเด็กแล้วมีผู้ใหญ่นะติดอยู่ข้างในครับตอนนี้ก็เที่ยงเนี่ย 5 ทุ่ม 59 นาทีแล้วครับก็เลยแบบ แต่ว่ากู้ภัยเข้าไป ช่วยเยอะแต่เราเพราะผมได้มาก่อนกู้ภัยนะเมื่อเช้านี้ยังไม่มีกู้ภัยมาครับนะบางทีเขาก็อยู่ไกลนะโอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราก็ต่างเทเลอร์มาเรายังไม่มีที่พักกันนะครับเดี๋ยวมีพี่ขอเอาของใส่หลังรถมาด้วยแล้วก็ผมก็ต้องไปหาที่พักก่อนคืนนี้พรุ่งนี้เราค่อยลุยกันต่อนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามเก็บบรรยากาศให้ FC ได้รับชมกันน้ำยัง ถือว่าหนักอยู่ครับ นะ น้ำมาเพิ่มกว่าเดิมครับนึกว่าผ่านมา2 วันน้ำจะลดลงกลายเป็นแบบว่า มาเยอะกว่าเดิมนะครับ สำหรับน้ำท่วมปีใหม่ น้ำท่วมเชียงใหม่ นี่ต้องค่อยๆหน่อยเขากั้นน้ำไว้ น้ำท่วมเชียงใหม่ปีนี้ครับแบบ ในรอบ50 ปีเหมือนกันคนเชียงใหม่บอกรอบ50 ปีเกิดมายังบางคนก็ยังไม่เคยเห็นนะครับมวลน้ำมหาศาลมากเขาบอกมวลน้ำมหาศาลเนี่ยมาจาก ดอยหลวงเชียงดาวนะครับมาจากเมืองคอง มาจากพม่าแล้วเมืองคองแล้วก็ไหลลงมา ที่อำเภอแม่แตงครับไหลมาที่แม่ริมแล้วก็ไหลเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ครับ แล้วก็จะตอนนี้ก็ไหลลงไปทาง อะไรเขาเรียกไอ้สันปะตองครับ ก็อาจจะลงเขื่อนภูมิพลนะ ครับ มีพี่เขาขอ เข็นมาตั้งแต่โน้นเข็นใส่ ถังมานะเป็นอาจจะเป็นของสำคัญของเขาเนาะ ตอนนี้นะครับ ไปดูหน่อยไปช่วยเขาหน่อยใครอยากได้ปลาคาร์ฟไหมปลาคาร์ฟ อยู่ในรถวิกอะปลาคาร์ฟครับ เดี๋ยวช่วยยกครับไปไหม
เดี๋ยวให้เขาจอดนี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวผมจะไปต่อแล้วครับ
ไปทางหน้าเหรอ
ครับ
เดี๋ยวผมไปทางหน้ากัน
เจ้าฝากกันไว้น้องกันไปก่อนน้องกำลังจะลง
ถ้าไปถึงที่แยกที่ ให้อยู่ถึงไหนเดี๋ยวผมลงข้างหน้า
ครับครับ ผมจะไปหาที่โรงแรมมีหมดแถวไหนเนี่ยมั่วเนาะ
อ๋อไปข้ามแยกคุณไปมีอยู่เจ้า
ครับครับ ไปหาโรงแรมที่พักกัน
พี่เขาเป็นนอนโรงแรมอ่ะ
ปอ
มีอะไรที่อยู่
มีเนาะ ของอ๋อ เป็นกระเป๋าโอ้นี่ขนกระเป๋าออกมา
แม่นเจ้า
ทำใจอย่างเดียวอะ
ฮะ
ไปหมดอะ
เพราะว่ารถยนต์สองคันจอดอยู่หันหมดเลย
ทำใจ
โอ้
อย่างเดียวอะโอ้ยไปศูนย์ดำรงธรรมนะให้เทศบาลมันขายที่นะไปเขาหมด
รถเครื่อง ขอบคุณค่ะ
ละ
ครับครับอ๋อจุดดีครับจุดดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สู้เนอะ
เจ้า
รถสองคันเสียหมดเลยเนาะ
ไปหมดเลยค่ะ
ครับเป็นกำลังใจให้คนเชียงใหม่เนอะ
เจ้าขอบคุณ
คนเชียงรายมาช่วยครับเพราะคน
อ๋ออันนี้ก็คนเชียงรายนะเจ้า
ครับ
อยู่เวียงป่าเป้าเจ้าอยู่บ้านทองหนอดเจ้า
อ๋อ
แล้วก็มาอยู่นี่ตัวตาตัวยายมาเจ้า
ครับ เป็นกำลังใจให้ครับเนอะเราจะเห็นไปถึงไหนครับนี่
เจ้า อยู่นี่มาแล้วเดี๋ยวบอกกำลังเอารถข้ามมาเจ้าเพราะว่ามีแม่ขาหักมา
อ๋อ ไป ครับเพิ่นมาขึ้นรถถ้าบาทนี่เพิ่นกับมาขึ้นเข้ามารถ
กู้ภัยเปิ้นก็บอกว่ามาเอาคนไปเจ้า
อ๋อ อ๋อได้ครับได้ครับ
ขอบคุณเจ้า
ครับผม ไป เดี๋ยวไปตั้งหลักเลยไฟแดงเนาะ เปียกกันหมดเลยเนี่ยผ้าต้องเอาใส่มานะเพิ่งไปซักบอกมาด้วย เปียกกันแบบ เปียกปอนเลยครับ เดี๋ยวไปทางไหนอะทีนี้ เขาปิดไม่ให้รถเข้าแล้วนะครับเขาปิดไม่ให้รถชาวบ้านเข้ามาแล้วนะแต่ว่าเราจะเข้ามาเอาเรือมีรถทหารอะไรเขาปิดไว้ตรงเนี้ย เพราะผมก็มาตั้งแต่เอาจากเชียงรายมาตั้งแต่8 โมงแล้วครับ ตรงไหนหลบตรงไหนโอ้โหเมื่อเช้าตรงนี้ยังไม่มีน้ำเลยครับเนี่ย นี่ถนนสายเอเชียนะครับเนี่ยนี่ก็ไป จะออกไปลำปางนั่นไหมตรงนี้ก็ที่สี่แยกศาลเด็กครับตรงเนี้ย นะครับไอเซ็นทรัลเฟสนะครับอยู่หน้านี้เองตรงนี้น้ำมาเต็มเลยครับตรงนี้เมื่อเช้ายังแห้งอยู่เลยครับ คนก็มายืนกันอยู่แถวนี้นะตอนเที่ยงคืนกว่าครับ บางคนก็มายืนดูสถานการณ์บางคนก็อาจจะเข้าบ้านไม่ได้เนาะไม่รู้จะไปไหนนะครับ เขาก็เลยมายืนกันอยู่แถวนี้ นี่น้ำท่วมมาถึงนี่เลยครับนี่ถนนสายเอเชียตอนนี้เป็นอุโมงค์ลอดนะครับตอนนี้ผมลอดอุโมงค์มา ดูบรรยากาศตอนกลางคืนครับนี่บรรยากาศที่นี่ ไม่รู้จะพักที่ไหนก็ไปเรื่อยๆก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูในแอปก็ได้ว่าที่ไหนว่างไปหาโรงแรมที่มันมีแบบว่าที่จอดรถดีๆครับ ขอบคุณครับ
สู้ๆสู้
ครับ ตี 1แล้วครับเรามาหาโรงแรม3ที่แล้วเต็มหมดโรงแรม ผมเพิ่งขับรถวนมาแล้วก็ถอดเรือออกใหม่เพราะว่า มันกลับรถไม่ได้ไม่มีที่กลับรถครับแล้วตอนนี้โรงแรมแถวนี้เต็มหมดเลยเพราะว่า คนเชียงใหม่ที่อยู่โซนด้านในน้ำมันท่วมหนักมากพอน้ำท่วมหนักมากก็ทำให้เขาไม่มีที่พักเขาก็เลยมาเช่าโรงแรมนอนเต็มหมดเลย ก็คือเราไม่มีที่นอนครับตอนนี้ วีทง B2 โรงแรมอะไรไม่รู้แถวนี้โรงแรมใหญ่มากเนี่ยข้างหลังเนี่ย มีเป็นร้อยๆห้องอะเต็มหมดนะครับ เต็มหมดเลย ก็เลย งั้นเราก็จะออกไปข้างหน้าไปก่อนไปเรื่อยๆก่อนไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนยังไม่รู้จะพักที่ไหนครับคืนนี้ ง่วงนอนมากเลยตี 1แล้วก็ตื่นตั้งแต่6 โมงเช้าครับง่วงนอนมากเลยบอกเลยว่าง่วงแบบสุดๆคือแบบหัวถึงหมอนนี่อาจจะไม่อาบน้ำด้วยวันนี้ครับ แต่ต้องอาบเลยเพราะว่าเปียกหมดตอนนี้ นะครับ แต่ว่าก็ตอนนี้ตี 1นะยังไม่มีที่นอนนะครับ ต้อง ไปกันต่อแต่ว่าผมกล่าวคุยกับทีมงานแล้วทีมงานก็บอกว่าพูดแล้วเนาะ ไปข้างหน้าเลยเนาะ นะคุยกันวันนั่นแหละไปทางดอยสะเก็ดกลับไปทางนู้นอ่ะ อ้อมหน่อยช่างมันแถวนี้ไม่มีครับ เนี่ย ท็อปจะไม่นั่งหน้าเลยนะท็อป ผู้ประสบภัย ทำไมไปก่อนเหรอมาไปก่อนก็ไปก่อนนะ แกว่าไปนอนแถวดอยสะเก็ดน่าจะมีครับ แถวนี้ไม่มีเต็มหมดเลย เดี๋ยวให้รถของวิกปิดท้ายให้ เที่ยงคืน45 นาทีครับ ยังหาที่พักไม่ได้คืนนี้ เดี๋ยวผม เขาบอกให้ไป B2 เมื่อกี้เรามาจากทางไหนนะ ใช่ตรงนี้ไหม จำไม่ได้เดี๋ยวผมขอตั้ง GPS ก่อนนะครับจะมุ่งหน้าออกไปทางนู้นแหละออกไป นอกเมืองหน่อยมันถึงจะมีที่พักครับถ้ามาวนอยู่ตรงนี้ก็ยิ่งจะง่วงแล้วก็ เพลียเกินไปเดี๋ยวหาทางออกกันครับเต็มหมดเลยครับขับรถมาตั้งไกลอ่ะออกมาบายพาสจะเข้าเชียงรายแล้วเนี่ยป้ายเชียงรายเห็นไหมล่ะ ยังเต็มครับแถวนี้คือ คนน่าจะเป็นคนเชียงใหม่ที่เขา โดนผลกระทบบ้านของน้ำท่วมเนี่ยเขาก็ไม่มีที่พักกัน ไม่รู้จะไปอยู่ไหนเขาก็เลยมาเช่าโรงแรมนอนกันครับ ทำให้ นักเดินทางอย่างเราเนี่ยก็ไม่มีที่นอน ตามไปด้วยเหมือนกัน ถ้าเอารถตู้มานี่นอนรถตู้สบายแล้วครับเนี่ยหลับได้3 ตื่นนะครับตอนเนี้ย ก็ไม่รู้จะไปไหนต่อดู จองผ่าน Agoda แอปต่างๆเนี่ยมันเต็มหมดนะครับตอนเนี้ยนะป้ายเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยเราจะย้อนกลับไป ทางเชียงรายก่อนศูนย์ราชการตรงไปเนาะเชียงรายออกขวาหน่อยแล้วก็ เลี้ยวซ้าย ออก เชียงใหม่เนี่ยตี 1ตี 2ไม่หลับกันนะ ออกเชียงรายครับไปดอยสะเก็ดออกไปไกลหน่อยก็อาจจะว่างครับ นะเพราะว่าที่เชียงใหม่เนี่ยผลกระทบจากน้ำท่วมนี่มันกว้างมากกว่าเชียงรายครับทำให้ คนที่ได้รับผลกระทบบ้านเรือนที่โดนน้ำท่วมเนี่ย ต้องมาหาเช่าบ้านอยู่ครับ ปกติไม่น่าจะเต็มขนาดนี้นะแล้ววันนี้ก็เป็นวันอะไรเนาะวันนี้คนทำไมมันเยอะจัง สรุปครับหมดสิ้นปัญญาจริงๆเรามาถึงอำเภอแม่ริมแล้วนะครับตอนนี้ ผมก็มาถึงอำเภอแม่ริมแล้วครับไม่มี ที่พักว่างแม้แต่ห้องเดียวนะครับเพราะว่า หนึ่งนักท่องเที่ยวที่มาในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับตอนนี้นะครับนักท่องเที่ยวที่มา ในตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ย
ปิดแอร์
เย็นนะ
โคตรหนาว
นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยเขาในเมืองเขาไม่มีที่พักเขาต้องมาพักรอบนอก ก็เลยทำให้ที่พักเต็มทุกที่เลยครับตอนนี้ ตี 1:33แล้วยังไม่ได้นอนกันเลย แล้วอย่างหนึ่ง นักท่องเที่ยวไม่มีที่พักมาพักข้างนอกนะสอง คนที่เขาโดนน้ำท่วมเขาก็ไม่มีที่อยู่เขาก็เลยมาเช่าโรงแรมต่อตอนนี้เชียงใหม่เต็มทุกที่ครับผมก็ผ่านสันทราย นะมา ตอนนี้เข้าแม่ริมแล้วเนี่ยไม่มีเดี๋ยวเราจะออกไปทางดอยสะเก็ดถ้าไม่มีก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่าจะให้นอนแบบนอนในรถหรือว่าไปนอนบนเรือไม่ไหวครับมันยุงนะแล้วก็
น้ำไม่ได้อาบอ่ะโคตรหนาวอ่ะ
น้ำไม่ได้อาบแล้วก็พักผ่อนน้อยมาก คือไม่ไหวจริงครับวันนี้แบบทำยังไงดี ก็ คืนเท่าไหร่ก็พักนะแต่ไม่มีครับตอนนี้ที่พักแบบไม่มีเลย จะไปนอนในเรือเอาเสื้อแจ็คเก็ตไหม
เอามา
พี่กระจกกันเหรอ
ฮะ
พี่กระจกก็ได้ครับหนาวอ่ะไม่หนาวไหม
หนาวอ่ะ
สุดสุดสุดเนอะเดี๋ยวให้ดูเวลา ตี 1:34ครับ เรากะว่าจะนอนสักเที่ยงคืนกว่าอะไรอย่างงี้นะ เป็นประสบการณ์เลยนะครับเนี่ยนะ ไม่สบายพอดี <laughs> หนาวกันแล้วนะเดี๋ยวทำอาหาร
หนาวผมหนาว
ผมเปลี่ยนเสื้อไหมเสื้อผมมีเสื้อแห้ง
บอเสื้อนี่แห้งแล้วแต่มันเย็นนะมันจริง
เมื่อกี้ไม่นั่งหลังไม่หนาวเลยงั้นนะ
หนาวอยู่
ผมอุตส่าห์ข่าว50 60มา50เดี๋ยวเราจะยูเทิร์นกลับไปตามหาดอยสะเก็ด อ๋อหรือว่าจะเข้าซอยนั้นไหมลงที่โรงแรมเมื่อกี้โทรหาเขาเขาไม่รับ
มากลับลองเข้าไปดูก็ได้แต่เดี๋ยวค่อยปลดเทรลเลอร์ก็ได้
เดี๋ยวให้วิเข้าไปดูก็ได้เนาะ
เอารถวิ่งเข้าไปดู
มีโรงแรมหนึ่งอะ แต่ว่าโทรหาเขาไม่รับ
แต่มันน่าจะเต็มอ่ะผมบอก
แต่ว่าเต็มจริง โทรไปไม่ต่ำกว่า10โรงแรมนะครับเต็มทุกที่เลยครับ B2 อะไรเต็มหมดเลยเพราะว่า ผมก็เลยรอบที่10เนี่ยผมเลยถามว่าพี่ทำไมมันเต็มอะวันนี้เขาบอกว่า นักท่องเที่ยวในเมืองเขาไม่มีที่พักเขาก็เลยมาพักด้านนอก แล้วก็คนโดนน้ำท่วมก็ไม่มีที่พักก็ต้องมาเช่าโรงแรมนอน โรงแรมที่เราไปถามเมื่อกี้โรงแรมแบบ เก่ามากมาก
เต็ม
เต็ม คือว่า โอ้เหลือแต่โรงแรมม่านรูดอะ ผมว่าม่านรูดผมก็ไม่อยากไปนอนหรอกนอนม่านรูดก็
แต่ผมก็ว่าน่าจะเต็มอ่ะ
ฮะ บอกว่ามันไม่ค่อยสะอาดแล้วนอนแล้วนอนไม่หลับขนาดนั้นแล้วมันแบบ ต้องเข้าใจโรงแรมม่านรูดอะ เตียงนี่นอนไปทุกนี้เช้าตื่นมานี่ปวดหลังจนแบบ มันที่นอนนี่มันอย่างเงี้ยแล้วหลังผมไม่ค่อยดีหลังเวลาเรานอนนานๆเนี่ยหลังมันแบบ ผมชอบนอนที่นอนแข็งๆอ่ะ นอนกับ ฟูกยิ่งดีนะฟูกแข็งๆอะไรเงี้ยหลังสรีระมันจะได้แบบถ้านอนที่นอนยุบๆเลยนะ ตื่นเช้ามาหลังไม่ค่อยจะดี ถ่ายคลิปไปก็บ่นกันไปครับ
โอ้หนาว
ขอแค่ที่นอนหนาวอ่ะแอร์ตอนนี้ปรับแอร์อุ่นเอาแอร์อุ่นไหม
เอาแอร์อุ่น
รถนี่มีแอร์อุ่นนะ
เออเอาแอร์อุ่น
เดี๋ยวให้ดู
อือ
เดี๋ยวร้อนเลยนะ
เออ
เอ้ย
โอ้หนาว
รถ เขามีแอร์อุ่นนะเห็นไหม หายใจไม่ออก
เออ
<laughs> พ่อเนาะ
เออฮอนฮอนฮอน
เออ มันออกหน้านี่เดี๋ยวจะทำให้มันออก ที่คน เดี๋ยวร้อนอ่ะ
เออแอร์อุ่นด้วย
มีแอร์เดี๋ยวผมจะเร่งให้เอาแบบถ้าบอกก็ร้อนเลยนะ เป็นไง แอร์อุ่นไปออกข้างหน้าอีกเดี๋ยวกระจกเป็นฝ้าอีกเดี๋ยวนะ บวกอุณหภูมิไปก่อน บวกเข้าไปสัก30 องศาให้แบบ ร้อนเลยทีนี้ โอ้ เนี่ยอุ่นอุ่นอุ่นเห็นไหมอุ่นอุ่น แล้วมันมีข้างบนอุ่นข้างหน้าเย็นก็ได้มีแล้วมีสองอย่างแล้วเนี่ยมันอุ่นอุ่นจากหน้ากระจกอ่ะ
เลี้ยวซ้ายนี่นะ
ทำไมยังไม่เลี้ยวเราไป
ลงก่อนเนาะ
ไม่ตรงอย่างเดียว ไปนี่มันอำเภอพร้าวนี่ เราต้องตรงไป ก็เป็นดอยสะเก็ด สันกำแพง ตี 1:58แล้วครับ มีโรงแรมมาถึงดอยสะเก็ดนะมันมีโรงแรมเนี่ยอยู่ฝั่งตรงนี้เดี๋ยวตอนนี้ให้วิกวนรถไปดูก่อนว่ามีไหมถ้ามีก็ได้นอนถ้าไม่มีก็ อยากนอนอ่ะ เมื่อขับรถไม่ไหวครับมันจะตี 2แล้ว นั่งเป็นเพื่อนท็อปก็ไม่ไหวเพราะเมื่อคืนผมก็นอน ตี 1ตื่น6 โมงนะนอน4 ชั่วโมงกว่าเมื่อคืนก็นอนไม่ค่อยหลับเลยไปกินกาแฟอะไรไม่รู้ ไปกินชาอะไรมา แล้ว ขับรถมากันทั้งวันเนาะ ตี 1ตี 2นะครับยังไม่ได้นอนเลยง่วงมากง่วงแบบปวดหัวเลยตอนนี้ เก็บบรรยากาศเบื้องหลังช่องลุงเด่น Family ให้ FC ได้เห็นว่าการใช้ชีวิตเป็นอย่างนี้นี่เอง พี่ๆนักกู้ภัยทั้งหลายเนี่ยเขาก็ มีใจรักจริงๆนะถึงจะทำอย่างนี้ได้ มีไหม
เต็ม
เต็มไหมฮะ
เต็ม
เอาขนาดดอยสะเก็ดนี่ยังเต็มเลยเหรอ
ครับ
ไปข้างหน้าดู
เก้าเลยกะ จอดรอที่เดิมเนี่ยปตทเลยก็ว่ากดนี่ก็กลับรถมาเซ็กก็ขับมาตั้งดอยสะเก็ดเนี่ย บอกป้ามอ่ะต้องไปซ่อนโรงแรมก่อนถ้ามันบ่มีแต้ๆก็ไปนอนป้ามไปอาบน้ำป้ามก่อน อ่ะก็เข้าดอยสะเก็ดดีกว่าปะตัวมาเลย
ก็ดอยสะเก็ดอยู่ข้างหน้านี่แหละ
เออ
นี่ก็คือดอยสะเก็ดแล้วนะเนี่ยตอนนี้
เดี๋ยวเข้าดอยสะเก็ดเนาะ ครับครับ หนาวอ่ะนะเว้ย ฮะ เดี๋ยวก็อ๋อโอเคโอเคหาละหาละไปละ โอเค
ถ้า ไม่แน่ใจว่าคือแน่ใจเลยคือถ้ามีกู้ภัยมีเจ้าหน้าที่เขามาช่วยคนที่เชียงใหม่เขาไม่มีที่พักกันนะครับถ้าไม่เอาเต็นท์มาบอกไว้ก่อนเลยนะถ้าใครจะมาช่วย
ฮัลโหล ไฟออโต้เฮ้ยโอเค
คือถ้ามีพี่ๆกู้ภัยอะไรมาเนี่ยคือเขาไม่มีที่พักกันนะบอกไว้ก่อนเลยถ้าใครมาก็ต้องเอาเต็นท์อะไรมาด้วยนะครับจะได้แบบประหยัดนี่ผมวนตั้งแต่ในเมืองเนาะ มาถึง ไปสันทรายไปแม่โจ้ จะถึงแม่ริมแล้วยังไม่มีครับ เราออกมานี่ มาอีกตั้งไกลก็ยังไม่มีนะครับ ทำไมรออะไรอ่ะ
วอก็ใช้ไม่ได้เนาะวอหายไปตัวเนาะ
ตอนนี้เราจะจอดทำไม
เดี๋ยววิ่งมันถอย
อ๋อรถวิคันรุ่นเหรอ นี่หรือเปล่าวะ อาหารเช้า 400วะ
400
ต้องถามดู น่าจะเป็น
เต็มเหมือนเดิมอะ ลองดูไอ้บิ๊ก
เดี๋ยวผมโทรไปก็ได้ นี่ ไง ที่คู่ที่มันน่าจะโรงแรมแบบน่าจะนี่น่าจะธรรมดาลองชนกันนะเนี่ย เดี๋ยว นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยตี 1ตี 2นะครับ ไม่รู้จะมีไหมไปหน่อยไหมไปเดินได้นิดนึงเอ้ย ไม่ต้องเดินก็ได้ไม่ต้องเดินละเดี๋ยวเราจะถอยเข้าไม่ได้ นี่รถมาจากเชียงราย2 คันครับไม่มีที่นอน ถ้าใครมาช่วยน้ำท่วมที่เชียงใหม่ถ้าไม่มีบ้านญาตินะแนะนำให้เอาเต็นท์มาครับนะอากาศไม่ร้อนนะ นอนในรถแต่ผมเคยนอนแล้วผมเพลียมากนอนในรถนี่ปวดแข้งปวดขา นอนไม่หลับอ่ะ นี่มีเบอร์โทรอยู่นี่ นะ สุดยอดอ่ะ ถ้าใครจะมาก็ต้อง บอกว่าโรงแรมไม่มีแน่นอน หามา3 อำเภอแล้วครับ ทั้งแม่ริมทั้งเนี่ย 3-4 อำเภอแล้วไม่แม่โจ้ ในเมืองนี่ยังไม่ต้องพูดถึงเลยในเมืองนี่ไม่มีเด็ดขาด แล้วเราจะเอารถไปจอดไหนน้องโรงแรมเนาะนิดเดียวเองโรงแรมเดี๋ยวดู ไอรักรีสอร์ทโน่าจะมีแถวนี้เนาะ มีโอ้บ้านรูดนะครับมีชั่วคราวด้วย ชั่วคราว140 บาทโรงแรมโคตรไม่น่าพักอย่างเงี้ย จริงๆ ฟังเหรอ นึก ฮะ
ผมว่าเข้าในตัวเมืองดอยสะเก็ดดีกว่า
ก็
เข้าเซ็นทรัลดีกว่าครับ ข้างข้างทาง
อุ้ย
ก็นี่ไงอ่ะ
ตกใจรถเสียงรถโอ้ เหมือนคนเลยรถอะไรว่าหายใจฟู่ฟี่ฟู่ฟี่อยู่ ตาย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 ง่วงนอนง่วงนอน <laughs> นี่แหละครับชีวิต นักเดินทางของแท้ของแท้ ถ้าไม่คืนไม่ได้เพลียมานะหรือว่า แบบไม่ได้มาลุยน้ำไม่ได้มาเล่นน้ำทั้งลุยน้ำกันทั้งวันอย่างนี้นะไม่เพลียอย่างนี้นะไม่แวะซื้อร้านเนื้อมาซอยจุกินกันเลยนะผมว่ากินซ่าเด็กเนี่ย อุ้นรถบ้านเหรอ นี่รถบ้านใครพูดอะไรจอดเนี่ย จอดนอนรถบ้านนี่มั้งไง ไม่มีคนอยู่
โอ้
ไปข้างหน้าหน่อยนะครับผม ทำไงเมื่อกี้โทรไปถามเลยครับเต็มหมดเลยขนาดม่านรูด ชั่วคราว140อ่ะยังเต็มอ่ะคิดดูสิ ใคร ม่านรูดยังเต็มเลยครับเนี่ยม่านรูด140นี่ปกติจ้างก็ไม่เต็มอ่ะ คนไม่มีที่นอนกันอ่ะช่วงนี้ เนี่ยถ้าอย่างนั้นอ่ะ PT Max Camp เนี่ยมีที่อาบน้ำ แล้วก็ ถ้าเราฝืนไปก็ไม่ไหวอ่ะถ้านอนตี 2กว่าแล้ว
นอน
แต่ถ้าเราไปนอนในรถก็โคตรทรมานเลยบอกไว้ก่อนนะ
ดีกว่าไม่ได้นอนอ่ะ
ถ้า จะนอนยังไงวะที่นี่ผมก็นอนยังไงนอนมันนอนเหยียดนอนอะไรมันร้อนมัน
เดี๋ยวผมนอนบนเรือก็ได้
แต่มันไม่แต่นอนก็นอนนอนเอนอย่างเงี้ยนอนเอนด้วยกันเลยเนี่ย
ผมนอนบนเรือเออผม นอนนี่ผีเลย
นอนบนเรือไปนอนยังไงมันมีที่นอน
นอนข้างนอกนะครับ
มันก็แข็งนอนยังไง เป็นนอนไอ้แฟลตตำรวจมีไหม
เต็ม ไอ้บิ๊กไปไหนแล้วเนี่ย
น่าจะจอดรอข้างหน้านี่มั้ง ถึงดอยสะเก็ดนี่ยังไม่ว่างเลยมันไม่น่าเชื่อนะแล้วก็แถมโรงแรมแบบม่านรูด140 บาทอ่ะ โอ้ร้านลาบร้านแกงแวะจดลาบอย่างนี้กะ ถ้าร่างกายฟิตๆนี่
จุดหลับขอเปลี่ยนผ้ากันเถอะ
ถ้าร่างกายฟิตๆเนี่ยโรงพยาบาลถึงโรงพยาบาลหรือยังเนี่ย โรงเรียนนะ
เดี๋ยว
ตายตาย
อ๋อไปได้แล้วอัน
บ้านนารีสอร์ท เดี๋ยวเราไม่ต้องเข้าไปก็ได้
มาเลี้ยวไปเลี้ยว
โอ้เข้าได้ไหมเนี่ยกูไม่ เราเลี้ยวยากนะเรามีเทรลเลอร์ เทศบาลตำบลสันต้นเปา โรงพยาบาล ในบ้านนารีสอร์ทไม่รู้จะว่างนั้นแต่ไกลขนาดนี้ไม่ว่างผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ เนาะ
อืม
ถ้ารีสอร์ทนี้ไม่ว่างนี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับคือเข้ามาลึกมาก แล้วก็ดึกมาก
ตี 2:14
ถ้าบ้านนาไม่ว่างยังไง
ผมรับแล้ว กลับเชียงรายแล้ว
ดูดู
เอาวิก วิก เอาวิกแล้วกูจะกลับยังไง
ตี 3ปลายเลย
นี่ติด แล้วมันไม่มีห้องเดียวมันเหลือห้องเนี้ยนอนเตียงสามเตียงแล้วก็ใครโกนใครไม่โกนคงจะสลบแล้วมั้งเนาะ
สลบละ
มันก็มีสองเตียงสามเตียงหมดห้องเตียงเดียวเต็มหมดแล้ว
โซฟา
อ๋อ ครับ ดีกว่าไปนอนปั๊มน้ำมันนะไปภาพมาเลย ดีกว่าไปนอนปั๊มน้ำมันนะครับ นอนเตียงคู่นอนเถอะเพราะว่า
การนักษาตรงมาที่อยู่นั่นได้เดินไปเนาะ
ฮะ
เข้าดีแต่เข้ามาถึงบ้านทุกคนเลยอะ
ครับดูตรงมาก็ได้ไหมครับ
ตรงไปเลยตรงไปเลย
ตรงไปเลยตรงไปเลย
เดินไปที่มาตรงไปแล้วก็เดินไปที่
เออจอดนี่จอดนี่แหละ พอแล้วพอแล้ว
เอานั่นแหละ เอาหากัน
นี่จอดนี่เลย เอาเป้เข้าไป
จริงๆถ้าจอดแอบๆน่ะเทเลอร์เข้ามาเนี่ยกันก็ได้อยู่เนี่ย
ครับ
ถอยมาแอบข้างนี่ก็ได้เหรอ
ไหน
เนี่ย
บอกเป็นยังครับจอดนี่ก็ได้แค่ใครรับแล้วเนาะ
ฮะ
มันมีรถมาแล้วเนาะ
เอามันมีรถไหมเนี่ย
ครับ จะมาเถอะครับแต่บ่มีอย่างหายกับกันมีกล้องก็ครับนี่
ฉันมันมานั่งอยู่นี่
ครับ ฮะ บ่ว่างบ่ใช่บ่ว่างมันเป็นอย่างหูนะ อันรูดกันอย่างหู จะมาเลยครับนอนอีกก่อนเถอะบ่ เดี๋ยวผมไปเอามือถือผมก่อน ไป เจ๊มาใครรับครับเจ๊มาชวนคุย
ห้องพักอ่ะ เช่าเปิดเป็นโฮสเทลอ่ะที่นู่นอ่ะ จานเล็กก็ได้แล้วแต่ผูกก็ได้มาได้ทุกคนก็ได้
ไปนอนกัน
รบกวนหน่อยเนอะ
ขอบคุณจะหลายครับ
แล้วทำกันเนาะ
เนี่ยมา สองกันเนี่ย
อ๋อที่ว่าเป็นเฮโร่อันเนี้ยกะ
ครับครับ
นี่กับกันอาจจะจอดกันอ๋อ
ครับ ไปพี่ มาอาบน้ำได้ไหมเนี่ย ตอนนี้คือ ปกติผมก็เป็นคนนอนยากอยู่นะนอนกับคนอื่นนี่ไม่ค่อยจะนอนหลับสักเท่าไหร่ถ้าตอนเช้าอ่ะแต่เวลานี้นี่ตีจะตี 4แล้ว โอ้รถรีสอร์ทนี่เข้ามาไกลมาก คือ ไกลสุดๆยังมีคนมาเช่าครับนี่แล้วก็นอนสภาพกันนี่ อะไรครับใช้เวลาอาบน้ำ2 นาที ขอตัวไปนอนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าว่ากันใหม่เนาะวันนี้ง่วงนอนมากเลยครับสรุป เวลานอนลุงเด่นวันนี้ ตี 2:48 นาทีครับ โอ้ ตี 3แล้วจะตื่นกี่โมงเนี่ย ก็นึกว่าจะได้นอนสักตี 1เงี้ยพอดีนะอันนี้ตี 2:48แป๊บเดียวก็ตี 3นะครับ ตื่นกี่โมงไม่รู้นะไม่กล้ารับประกันวันนี้ครับเหนื่อยมากเพราะว่าต้องปีน ต้องลุยน้ำอะไรเงี้ย หลับไปก็อาจจะฝันเห็นแต่ น้ำนะวันนี้ ไปแล้วครับเจอกันใหม่อีกพรุ่งนี้เช้านะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามดูทรงผมไม่ได้สระผมครับพรุ่งนี้ค่อยสระผมแล้วกัน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับก็ตัวไปนอนก่อนแล้วนะบ๊ายบาย